มาครับคุณผู้ชมคลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดู Vios ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับกรุงเทพมีนบุรีเสรีไทย 68 แยก1ฮะคุณผู้ชมครับมีทุกแบบเลยปี 18 19 20 นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 4,900 บาทเท่านั้นคลิปนี้มีให้ดูจะเอาตัวแบบว่าตัวรองท็อปไหมเนี่ยสีดำ2คันเนี่ยตัว mid ตัวรองท็อปคลิปนี้มีให้ดูนะถ้าเป็นตัวรองท็อปผ่อนอยู่ประมาณสัก 6,200 6,300 อ่ะน่าสนใจแบบจบๆนะครับสำหรับคลิปนี้ลากยาวเป็นแถวเลยนะมากมายกว่า30คันนะครับใครสนใจตามมาดูคลิปนี้ต่อให้จบรับรองว่าได้รถใช้แน่นอนไปฮะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ2ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมฮะบิว Vios มือ2พบกันกับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่ครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก1ฮะและคลิปนี้ครับตามต้นคลิปที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเลยผมพามาดู Vios ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับทั้งหมดตอนนี้มีประมาณสัก40คันในสต็อกนะฮะแต่วันนี้ผมพามาดูแถวด้านหน้าหน่อยก่อนประมาณสัก10คันได้นะว่ามีคันไหนน่าสนใจบ้างนะครับเอาที่เป็นไฮไลท์เนี่ยมาให้ดูก่อนนะแล้วก็มีอีกหลายคันนะที่เป็นไฮไลท์แต่ยังไม่ได้มีโอกาสเอามาจอดแล้วมาถ่ายให้ดูนะจะพยายามเอามาลงคลิปในช่องเนี่ยทีละคันให้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe ไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดนะครับที่ผมเอามาลงเอามารีวิวให้ดูทุกวันทุกวันเนี่ยนะฮะจะได้ไม่พลาดกันว่ามันมีคันไหนเข้ามาใหม่บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาดูทั้งแถวนี้กันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะต่างจังหวัดครับออกรถได้ผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับเอาไปเลยฮะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นเองนะครับอ่ะไม่เสียเวลา เรามาดูคันแรกกันก่อนนะครับทะเบียน 3552 ครับคุณผู้ชมครับคันนี้ผ่อน 4,900 บาทตลอดอายุสัญญานะครับเป็น Vios Gen 3 โฉมสุดท้ายแล้วนะฮะเป็นตัว 1.5 รุ่น J ปี 2018 ครับรถหน่วยงานฮะมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ทุกระยะทุกหมื่นโลเลยเข้าศูนย์เช็คศูนย์ได้หมดเลยและคันนี้สวยนะคันนี้ถ้าไม่ผิดพลาดนะครับเมื่อวานเนี่ยผมได้ถ่ายคลิปเดี่ยวลงไปแล้วสำหรับตัวเจ้าตัวทะเบียน3552 เนี่ยผมมีแบบคลิปเดี่ยวแยก stand alone ไปแล้ว 1 คลิปนะครับเห็นรายละเอียดรถทุกซอกทุกมุมเลยถ้าใครสนใจคันนี้สามารถย้อนไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ แจ้งอีกรอบหนึ่ง 1.5 รุ่น J ปี 18 เลขไมล์ 140,000 โล ราคา 289,000 ฟรีดาวน์ผ่อนที่ 4,900 อ่ะมาดูภายในกันนิดนึง นะสำหรับภายในรุ่น J นะคุณผู้ชมครับรุ่น J เนี่ยถือว่าเป็นตัวรุ่นประหยัดนะครับออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ยัดอะไรมามากมายแต่ด้วยระบบของ Vios นะฮะมันเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันครับแอร์เย็นเพลงเพราะฮะเกียร์ออโต้ครับ CVT แบบ 7 สปีดเครื่องเสียงนะครับเป็น CD FM AM ก็มีมาให้รองรับในเรื่องของตัวเสียบ USB ได้หรือว่าเสียบสาย AUX ได้ต่อกับมือถือได้นะครับเบาะเป็นเบาะผ้าอ่ะออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยเพียงพอกับการใช้งานแต่ เราได้ในเรื่องของราคาที่มันถูกครับ 289,000 ยางเป็นปี 2025สำหรับคันนี้นะยางปี 25 ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว บริการฉุกเฉินผมมีให้ 1 ปีนะครับสวยๆเดิมๆทะเบียนตามนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้แล้ว 2 จุด สวยงามสำหรับคันแรก นะครับสวยงามมากๆ 289,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 4,900 นะครับขยับมาด้านหลัง วีออสฮะ3126เอาคันนี้ติดจองผมขอข้ามนะคันนี้ผมขอข้ามคันนี้ติดจองนะครับมาดูสีขาวเลยดีกว่านี่สีขาวที่ใครหลายคนถามหาฮะสวยไหมสีขาวแบบเนียนกิฟทะเบียน 6821 คุณผู้ชมครับ 6821 คันนี้เป็น Vios 1.5 Entry นะครับเป็นปี 2019 ตัว Entry มันก็คือตัว J แหละคุณผู้ชมเป็นตัว J สมัยปี 17-18 นะครับแต่พอเป็นปี 19 ปุ๊บเขาเปลี่ยนชื่อเรียกเป็นตัว 1.5 Entry เป็นตัวเริ่มต้นนะครับเดิมๆเขาเนี่ยมันจะเป็นล้อกระทะนะครับแต่ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจคันนี้นะครับติดต่อหาผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนจากล้อกระทะเนี่ยเป็นล้อแม็กให้เป็นล้อแม็กแบบเนี้ยนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้โอเคไหมสำหรับคลิปนี้คันนี้ 349,000 ครับ 349,000 ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 5,900 บาทนะครับเป็นรถปี 19 เลขไมล์น้อยฮะไมล์ 106,000 โลนะถ้าไม่ผิดพลาดดู 106,000 โล นะครับน่าสนใจนะในราคานี้แล้วเอารถปี 19 ไปใช้ไมล์ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายด้วยนะครับเป็นสีขาวอีกต่างหากผ่อนอยู่ 5,900 โอเคเลยนะครับขยับมาครับทะเบียน 5611 ครับ Vios 1.5 รุ่น E ครับถามว่าทำไมผมรู้ผมไม่ได้ดูข้อมูลเลยนะฮะกันชนด้านหน้าคุณผู้ชมมันเป็นสีดำเงาคุณผู้ชมเห็นตัวเริ่มต้นไหมมันเป็นสีดำด้านขยับขึ้นมาเป็นตัว E มันจะเป็นสีดำเงาและมีไฟตัดหมอกติดมาให้นะครับแต่ไฟหน้าเนี่ยยังเป็นฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับขยับเข้ามาดูด้านในฮะ 299,000 ครับ 1.5 รุ่น E ปี 18 นะคันนี้ไมล์ 190,000 นะครับ 190,000 ไม่ต้องห่วงฮะ Vios เนี่ย ถามว่าเยอะไหมเยอะนะฮะแต่รถปี 18 นะฮะรถปี 18 หารเฉลี่ยแล้วก็ไม่เท่าไหร่นะครับแล้วที่สำคัญเลยผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 20,000 กิโลเมตรเข้าศูนย์โตโยต้านะครับเบาะเป็นผ้าฮะพวงมาลัยเหมือนเดิมครับออปชั่นฟังก์ชันเหมือนตัว J นั่นแหละผมถึงบอกไงว่าระหว่างรุ่น J กับรุ่น E เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างเลยนอกจากล้อแม็กเดิมๆของตัว J เนี่ยมันจะเป็นล้อกระทะแต่ส่วนมากตัว J ในบริษัทรถยนต์เนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กหมดแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า แทบจะไม่จำเป็นเลยที่คุณผู้ชมต้องซื้อรุ่น E ไปใช้นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะขยับมานะครับ นี่ดูฝั่งนี้บ้างทะเบียน 3108 นะครับ Vios 1.5 รุ่น J นะครับ ดูราคา 289,000 คุณผู้ชมไมล์ 170,000 คันนี้นะ 289,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 4,900 นะครับเหมือนกัน กับคันแรกที่เราดูนะครับราคาเดียวกันก็ผ่อน 4,900 แต่มาเยอะกว่าเพราะฉะนั้นไปดูคันแรกก่อนทะเบียน 3552 เนาะคันแรกมีให้ดูก่อนนะครับข้ามไปนะครับมาดูขยับมาฝั่งนี้ 6729 นะครับ Vios 1.5 รุ่น J เช่นเดียวกัน นะฮะนี่ 299,000 ครับคันนี้น่าสนใจปี 18 ไมล์ 140,000นะฮะ299,000 เนี่ยฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ 5,100 นะครับเป็น Vios 1.5 รุ่น J นะครับ6729 คันนี้นะก็จำเลขทะเบียนไว้นะครับเลขไมล์ 140,000 ไม่เยอะสำหรับตัวปี 18 นะครับแล้วฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 5,100 เองขยับมานะครับสีดำดุดุนะทะเบียน 3610 เห็นหน้าตาไหมคุณผู้ชมมันสวยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาและสีดำหายากนะฮะทุกคันตั้งแต่ผมไล่รายละเอียดตั้งแต่คันแรกมาเนี่ยเป็นรถหน่วยงานหมดเลยนะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์เดิมแท้ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกฮะและคันนี้คันข้างหน้าคุณผู้ชมที่มันหล่อๆอยู่นี้นะฮะเป็น Vios 1.5 รุ่นมิดปี 2019 ครับเลขไมล์ถ้าผมไม่ผิดพลาดอยู่ที่ 110,000 โลนะครับกับรถปี 19 ผ่านมาแล้ว 6 ปีคุณผู้ชมเอาหารดูนะครับเฉลี่ยการใช้งานเนี่ยไม่เยอะนะเดี๋ยวผมหารให้ดูเลยดีกว่า 110,000 โลหารด้วย 6 ปีนะครับนี่ การใช้งานของรถคันนี้อยู่ 18,000 กิโลเมตรต่อปี นะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับกระจังหน้า V-shape ไฟตัดหมอกมีให้ครบนะครับภายในเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วสำหรับ 1.5 รุ่นมิดราคาตามนี้ครับ 369,000 ฟรีดาวน์ผ่อนที่ 6,270 บาทผมตีให้ 6,300 นะครับภายในเนี่ยจะสวยกว่าเดิมเพราะอะไรฮะออปชั่นเยอะกว่าเดิม 1 เลยพวงมาลัยครับหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วเป็น multifunction มีปุ่มกดตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุจอตรงกลาง touch screen พร้อมกับกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้วใส่แผ่น DVD ได้ด้วยนะครับ แอร์ออโต้นะครับมันจะทันสมัยขึ้นมาแล้วเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed ตกแต่งด้วยการหุ้มหนังที่หัวเกียร์นะครับสีดำ metallic ก้านเกียร์เป็นโครเมียม นี่คือเขาเรียกว่าดีไซน์การตกแต่งที่มันสวยเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับ 1.5 รุ่นมิที่เป็นตัวรองท็อปเบาะภายในเป็นเบาะหนังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับหลังคาไม่มีรอยเจิม 369,000 ฟรีดาวน์ผ่อนที่ 6,270 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนถูกได้ตัวรองท็อปออปชั่นแบบครบถ้วนไปใช้น่าสนใจมากสำหรับคันนี้นะครับก็ติดต่อมาครับเบอร์โทรหน้าคลิปเลย 085-536-6287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับขยับมาด้านซ้ายครับดูต่อฮะ7390 ครับ Vios 1.5 รุ่น E ครับ นี่ ปี 17 คันนี้รุ่น E ปี 17 319,000 ไมล์ 107,000 โลผมว่าส่วนตัวผมนะปี 17 ด้วยแล้วก็เป็นรุ่น E ด้วยไมล์ 107,000 ถือว่าไมล์น้อยแต่ราคาเนี่ยผมว่ามันสูงอยู่นะครับราคาผมว่ามันสูงอยู่เราอาจจะขยับไปดูคันอื่นก่อนดีกว่านะฮะ319,000 ผมมองว่าเนี่ยไอ้พวกตัว J น่าสนใจกว่าสำหรับรุ่น E คันนี้นะเป็นปี 17 อีกต่างหากคันนี้ติดจองรอปล่อยข้าม มาดูคันนี้ทะเบียน 5634 นะครับ Vios 1.5 รุ่น E เมื่อกี้ก็รุ่น E ใช่ไหมคุณผู้ชมคันนี้รุ่น E เหมือนกันมาดูกันว่าคันไหนคุ้มกว่ากัน นะครับคันนี้เป็นรุ่น E ปี 18เมื่อกี้ปี 17 นะคันนี้ปี 18 นะครับ 289,000 เลขไมล์202,000ผมมองว่าไมล์เยอะนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับเพราะราคาถูก 289,000เนี่ยคุณผู้ชมผ่อนอยู่ 4,900 เอง 4,900 เนี่ยแล้วคุณผู้ชมเอารุ่น E ไปใช้เนี่ยถามว่าคุ้มไหมคุ้มเลขไมล์เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงฮะ Vios เนี่ยทนมากนะครับถ้าใครซีเรียสไม่เป็นไรข้ามนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครโอเคนะเพราะว่าได้ตัว E นะแล้วผ่อนอยู่ 4,900 เนี่ยคุ้มราคาซื้อสดเนี่ยอยู่ที่ 289,000 ก็คุ้มอยู่ดีนะครับเป็นกลุ่มรถราคาถูกเลยแหละนะฮะ ใครชอบจัดนะครับใครชอบจัดอ่ะ ขยับมา 5631 Vios 1.5 รุ่น E เช่นเดียวกัน นะครับ 1.5 รุ่น E คันนี้อยู่ที่ 310,000 บาท ปี 18 ไมล์ 140,000 โล คุณผู้ชมครับ คันตรงนู้นอ่ะปี 17 สังเกตไหมปี 17 ไมล์ประมาณ 107,000 แต่ 319,000 บาท มาคันนี้ 310,000 บาท ปี 18 ไมล์ 140,000 โลสำหรับผม ผมชอบคันนี้ นะครับถ้าถามผมนะ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ผมชอบคันนี้ เพราะว่าอะไรฮะ ไมล์ 40,000 โลกับ Toyota Vios อ่ะไม่เท่าไหร่เลยนะครับแล้วรถเนี่ยผมดูแล maintenance ให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เช็คให้หมดทุกอย่างครับกรองแอร์กรองอากาศผมเปลี่ยนให้หมด บริการฉุกเฉินช่วยเหลือฟรี 1 ปีให้นะฮะสำหรับทุกคันนะฮะประกันเครื่องเกียร์มีให้ทุกคันเหมือนกันสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะฮะ Vios เนี่ยประมาณสัก 10 คันที่ผมให้ดูมาเนาะอ่ะก็จะผ่อนตั้งแต่ 4,900 ขึ้นมานะครับจนถึงพวกเนี้ย 6,000 กว่าบาทนะครับมีให้ดูนะ ยาริสเพียบเนี่ยแถวเนี้ยยาริสอีกเพียบใครสนใจรุ่นไหนเนี่ยติดต่อได้เลย Vios ยาริสผมชำนาญอยู่แล้วนะครับเนี่ยหน้าใหม่โฉมปัจจุบันมีให้นะครับสีเทาดำด้วยหล่อๆเลย หรือว่าจะเอาเป็นยาริสเอทีฟเอาไปเทียบเท่า Vios ไหมมาดู Vios เอทีฟคันนี้หน่อย 429,000 ปี 22 เนี่ยไม่ 40,000 เองนะครับ429,000 ก็ผ่อนอยู่สักประมาณ 7,000 กว่าบาท 7,000 กลางๆนะยาริส5ประตูมีให้เลือกอีกหลายคันนะครับสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะครับหรือจะเอากระบะไหมคุณผู้ชมนี่ กระบะมีเพียบหมด Fortuner Mu X นะก็จะประมาณนี้นะครับใครอยากเปรียบเทียบรุ่นไหน อยากให้แนะนำแบบไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับจะเป็น Altis จะเป็น Camry จอดเรียงสวยๆแบบนี้ และไม่ใช่แค่นี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นนู่นไหมนู่นหลังคาน่ะนั่นน่ะหลังคาไกลๆตรงนั้นอีกโกดังหนึ่งที่ผมชอบถ่ายคลิปให้ดูที่โกดัง3โกดังเก็บรถก็มีอีกโกดังหนึ่งวันนี้เราอยู่ที่สาขาใหญ่นะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ใครสนใจติดต่อมาได้โดยตรง 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ